สวัสดีค่ะ พบกับ Prami Live แม่บ้านไทยใน ยู เค นะคะ วันนี้จะพาเพื่อนๆมาชมสวนค่ะ รูปพวกนี้นะคะ มีถ่ายไว้ตั้งแต่ช่วงฤดูกาลที่ดอกไม้ยังสวยงามเบ่งบานอยู่นะคะ แต่ว่าตอนนี้สวนหลังบ้านก็เปลี่ยนไปค่ะเพื่อนๆ จะเปลี่ยนไปแค่ไหน เดี๋ยวตามไปชมด้วยกันเลยนะคะ ไปค่ะ ช่วงฤดูกาลแบบนี้นะคะ สวนที่บ้านเป็นยังไงบ้างนะคะ เดี๋ยวตามมี่ไปเลยค่ะ ก็ยังมีเขียวบ้างนะคะเพื่อนๆ เพราะว่าถึงแม้ว่าช่วงนี้หน้าหนาวใช่ไหมคะ ใบไม้ก็จะร่วงนะคะ แต่ว่าเราก็ยังมีต้นไม้ เอ่อ ดอกไม้เขียวๆ ใบเขียวๆ สวยๆ ให้เห็นบ้างนะคะ ว่ามีอะไรบ้าง อันนี้ก็ ต้นนี้มี่ชอบมากเลยค่ะ คือเขาจะเป็นแบบว่าเหมือนดอก นี่ไม่ใช่ดอกนะคะ จะเป็นใบเนาะ แต่ว่าเขาออกมาเป็นช่อสวยมากๆเลยค่ะ มีอยู่สองกระถางนะคะเพื่อนๆ เนี่ยค่ะ ก็ทางนี้ก็จะเป็นใบไม้เขียวๆนะคะ ก็จะมีเหลืองสลับเขียวบ้างนะคะ ก็จะไม่มีดอกไม้ค่ะช่วงนี้ อันนี้ต้นซากุระนะคะ ยังไม่ออกดอกนะคะ เดี๋ยวรอช่วงกุมภามีนานะคะ ช่วงปลายมีนานะคะ น่าจะมีดอก แล้วก็อันนี้ก็จะมีดอก อันนี้บ้างนะคะ มี่ไม่รู้ว่ามันเขาชื่อดอกอะไรนะคะ แต่ว่าดอกเขาจะหอมอ่อนๆนะคะ นะคะ จะเป็นแบบว่าประมาณนี้นะคะ แล้วก็อันนี้ดอกจะสวยมากเลยนะคะ ถ้าเกิดช่วงเขามีดอกเนาะ ดอกเขาจะสีชมพูสวยมากๆเลย แต่ว่าช่วงนี้ก็หน้าหนาวนะคะ ใบไม้ก็ร่วงนะคะ ดอกไม้ก็ไม่มีแล้วนะคะ เนี่ยค่ะ ก็จะเป็นอย่างนี้นะคะ ก็จะดูแห้งแล้งนะคะเพื่อนๆ ตรงนี้นะคะ เมื่อก่อนจะเป็นลาเวนเดอร์นะคะ ตอนนี้ก็ตัดดูสภาพสิคะเพื่อนๆ ไม่มีลาเวนเดอร์เลยนะคะ ไม่รู้เขาจะแตกขึ้นมาใหม่หรือเปล่านะคะ คือตัดจนแบบ ตัดเหลือแต่ตอนะคะ ไม่รู้เขาจะขึ้นมาหรือเปล่า ช่วงนี้ไม่ได้ดูแลสวนเลยค่ะเพื่อนๆ อากาศมันหนาวเนาะ มี่ก็ไม่อยากออกมา นี่ก็จะเป็นแห้งแล้งมากๆเลยนะคะ นี่ก็จะเป็นดอก เอ่อ คาเมเลียนะคะเพื่อนๆ เดี๋ยวก็คงจะบานเร็วๆนี้นะคะ ดูเต็มต้นหมดเลยนะคะ ออกตุมๆ มีดอกตูมออกมาแล้วนะคะ ดูคาเมเลียดกมากๆเลยนะคะ ดอกคาเมเลียนะคะ สีแดงกับสีชมพูนะคะ ส่วนทางนี้นะคะก็จะเป็นห้องเก็บของนะคะเพื่อนๆ ห้องเก็บของเนาะ ก็จะมีสี่ห้องนะคะ ฝั่งนี้สองห้องนะคะ แล้วก็ฝั่งทางด้านนี้นะคะ ด้านนี้อีก สองห้องนะคะ เก็บของทั้งนั้นเลยค่ะ จริงๆตอนแรกจะทำเป็นห้องเช่านะคะ แต่ว่ามันรู้สึกไม่เป็นส่วนตัวนะคะ ก็เลยใช้เป็นห้องเก็บของซะเลยนะคะ ไม่ ไม่ต้องไม่ปล่อยเช่าแล้วนะคะ จะเป็นประมาณแบบนี้นะคะ ก็ไม่มีอะไรแล้วนะคะ วันนี้มีเอาสวนแห้งๆมาฝากเพื่อนๆนะคะ ให้รับชม ถ้าชื่นชอบคลิปนี้ ปามี่ฝากกดไลค์ กดติดตามเป็นกำลังใจให้กับช่อง Prami Live ด้วยนะคะ ไว้พบกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย